เตรียมตัวพบกับ
อัพจุมพล น้องพิมถาเจเจตานี พี่หมอโอ๊คค่ะ
ออมสุชา
พีคพัทรศยาถามจริงๆเสื้อแบบเวลาเราซื้อเสื้อวินเทจเยอะๆอย่างเงี้ยเคยมีตัวไหนที่ซื้อมาแล้วเจ้าของเขาตามมาไหม
เออ มันเคยมีที่แบบผมสัมผัสได้ว่าแบบมีอะไรมาอยู่ในห้องแต่ผมก็ไม่ได้สนใจผมก็วิ่งผมรู้สึกว่าเขาอยู่มุมห้องเนี้ยผมก็วิ่งไปเตะมุมห้องเนี้ย
อยากอยากแต่ว่ามันคนแบบเบิร์กปลาเอ
โกโก้เป็นคนโกโก้
อจะแบบจะเรียกว่าซุ่มซ่ามก็ไม่ถูกแต่ก็ไม่ค่อยระแวดระวัง
ไม่ได้ไม่ขนาดนั้น ล้มมันไม่เท่าไหร่ขี่รถล้มเนี่ยน่ากลัว
จริงปะเนี่ย
ก็นั่งขับรถไปช่วงนั้นบรูโนมาสกำลังดังเพลงเอ่อโอเยเย
เออเออ เออ
ก็ขับรถมอเตอร์ไซค์โอเยเยไปเยไปบอม ขับรถชนหอนาฬิกา
กับกับเด็กห้าขวบที่ต้องเรียนออนไลน์นี่มันง่ายหรือยากฮะ
ดูหน้าพี่ ดังนั้นเราจะเห็นเด็กหลายประเภท เพราะเวลาออนไลน์เนี่ยเราก็จะเห็นเพื่อนลูกหลาย ๆ คน มีเพื่อนบางคนที่แบบ
ตั้งใจมาก
จดตามอะไรอย่างงี้คือลูกเราเนี่ยเอาเขียนเขียนวาดรูปตามแล้วก็อ๋อ
หรอ เลคเชอร์เป็นนะ เออ
I know I know
เออเออขอตอบตัดภาพมาที่ลูก
อ่า แบบคุณครูถามอะไร
ตัดภาพมาที่ลูกเราอะ
ลูกเรานั่งอย่างเงี้ยอลินอะแล้วก็ตอบว่า เพื่อนอีกคนหนึ่งก็ตอบ I know I know อลิน I know everything in this world.
ทุกวันเสาร์สี่ทุ่มครึ่งทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า